Cathy Doll Give.Me.Museums
Blooming Eye Palette แรงบันดาลใจจากทุ่งดอกไม้ สู่เนื้อ multi pigment ที่ไม่เหมือนใคร สีละมุน ประกายแวววาว
Blur Cheek Balm Blush Balm ดอกไม้ เกลี่ยง่าย ไม่เป็นคราบ เติมสีสวยพร้อมบำรุง Flower Drop Dewy Balm ลิปกดสีฉ่ำเพิ่มความชุ่มชื่น ให้ปากสวยอวบอิ่ม เติมสีสันให้กันและกัน Just say it.
CathyDoll Give.Me.Museums
Limited Edition.